สวัสดีครับผู้สื่อข่าว ผมคงไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วนะครับ เนื่องจาก คุณชูวิทย์ได้อธิบายพฤติกรรมของคุณสันทนะเนี่ยพร้อมพยานหลักฐานต่างๆให้ผู้สื่อข่าวที่ยังไม่ทราบ หรือแม้กระทั่งตัวผมเนี่ยนะฮะทราบแต่ไม่เคยมีพยานหลักฐาน ว่าคุณสันทนะถูกไล่ออกนะฮะถูกถอดยศอะไรต่างๆ วันนี้ผมก็ได้พยานหลักฐานจากคุณชูวิทย์มาทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็จะทราบดีว่าคุณสันทนะ มีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับ และก่อนหน้านี้เห็นไปให้สัมภาษณ์ว่าผมเชิญไปที่พรรค นะฮะ ผมเชิญผมจะใช้ประโยชน์จากเขา ไม่เชิญ <laughs> ไม่ใช่เชิญเพราะเขาเป็นคนดีอะไรหรอกนะครับ มันมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณประยุทธ์จันทร์โอชา ที่คุณประยุทธ์พูดว่า100 นายกก็ปราบบ่อนไม่ได้100 นายกก็ปราบยาเสพติดไม่ได้ ก็สมัยผมอยู่ทำไมปราบไม่ได้ล่ะผมปราบได้เพราะฉะนั้นผมจึง ต้องเตรียมพยานหลักฐานที่อภิปรายไม่ไว้วางใจคุณประยุทธ์ นะ แล้วสิ่งที่จะหาพยานหลักฐานเรื่องบ่อนการพนันเรื่องอะไรต่างๆแบบนี้มันต้องหาจากคุณ สันทนะดิใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นจะมาอ้างว่าผมเชิญมา แล้วก็ไม่พูดความจริงให้หมดมัน ไม่ถูกต้องแล้วนะครับ นี่คือคุณสันทนะ ส่วนคุณชูวิทย์ผมก็คิดว่าท่านคงทราบดีแล้วนะ คุณชูวิทย์เนี่ยทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับ จะเป็นท่านนักธุรกิจจะมาเล่นการเมืองก็ประสบความสำเร็จ นะแต่บางครั้งที่ท่านเห็นว่า เกิดความผิดพลาดบ้างอะไรต่างๆนั่นจริงๆมันเป็นเรื่องเล็กน้อย อย่างเป็นเจ้าของสถานบริการอาบอบนวด มันเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายนะครับ ไม่ใช่ผิดกฎหมาย เพียงแต่บางครั้งอาจจะ มี เปิดห้องนะครับเกินกว่าที่กำหนดหมายกำหนดบ้างสร้างอะไรที่ไม่ถูกต้องบ้างอะไรต่างๆเท่านี้ไม่ใช่ความชั่วร้ายเลยทั้งสิ้นนะครับ ผมเองกลับคิดว่าคุณชูวิทย์เนี่ยนะ เป็น คนที่มีความรู้ความสามารถนะครับ นะที่จะทำงานให้กับบ้านเมืองนะ แม้กระทั่งเนี่ย ถ้าจะสู้กับคุณธนาก็ไปค้นพยานหลักฐานให้ ผมสะดวกเลยในการที่จะทำงานนะครับ เพราะฉะนั้น ก่อนที่เพราะนั้นผมยังรับราชการอยู่นะ พวกตำรวจที่มีปัญหาคุณชูวิทย์นะ อย่านึกว่าคุณชูวิทย์ไม่กล้านะ เดินไปที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลผมจำได้ชี้หน้าเลย คนนี้ก็รับเงินจากผมคนนี้ก็รับเงินจากผมคนนี้ก็รับเงินจากผมจริงไหม นะครับนะไม่ได้กลัวนะ ไม่ได้กลัวอิทธิพลไม่ได้กลัวคนในเครื่องแบบเลยทั้งสิ้นนะก็พยายามรักษาความถูกต้องมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ เอา ผลประโยชน์ที่ตนเองมีนะทำงานการกุศลเยอะแยะไปหมดบริจาคนู่นบริจาคนี่ทำอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายคงจะเปรียบเทียบได้ดีนะฮะใครมันเป็นพระเอกใครเป็นผู้ร้ายอะไรต่างๆนะครับ และอย่างวันนี้ที่คุณชูวิทย์บอกว่าคุณชูวิทย์ไปไหนนายสันธนะก็จะตามไปที่หลังเรื่อยๆนะครับ <laughs> วันนี้ก็ถือว่า คุณชูวิทย์เนี่ยนะ แน่นะ แน่หมายความว่ากล้าที่จะอยู่พบกับคุณสันธนะเพื่อพิสูจน์ ความจริงผมได้ข่าวมาที่ผมเลย เชิญ ตำรวจสภามาดูแลนะครับรักษาความสงบเรียบร้อย ท่านแล้วก็เชิญ ตำรวจบางโพเดี๋ยวถ้าเราไปดูผู้กำกับมาด้วยตนเองนะแต่อยู่ข้างนอกสภานะครับ คือถ้าเขามาสร้างปัญหาเมื่อไหร่นะครับภายในสภานี้เป็นหน้าที่รับผิดชอบของตำรวจสภา ก็จะได้จัดการนะตาม ระเบียบนะตามกฎหมายส่งมอบให้ ตำรวจท้องที่ไปดำเนินการต่อไปได้เลยนะครับ นั้นก็ ว่าจะมานะครับเดี๋ยวผมจะลงให้สั่งการให้คน ดูแลความสงบเรียบร้อยด้วยนะครับ นะครับก็รับเรื่องไปวันนี้แล้วก็ จะไปรีบดำเนินการให้นะครับเพราะปัญหาอย่างนี้นะเป็นปัญหาที่พี่น้องประชาชน รับรู้เราเข้าใจแล้วก็ติดตามข่าวสารมาโดยตลอดนะครับเดี๋ยวพี่จะเรียบทำงานให้นะครับ เรื่องที่พลเมืองดีที่จะต้องแจ้งข่าวสาร ต่างๆให้ทางตำรวจหรือข้าราชการนะ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ เพราะว่าข้าราชการเรานะหรือแม้กระทั่งข้าราชการตำรวจมันจะไปรู้ไปเห็นอะไรต่างๆไม่ได้ทั้งหมดหรอก กว่าจะรู้เห็นต้องใช้เวลาในการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนานนะครับหรือมีหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเรานะครับ เราก็ไม่สามารถหาพยานหลักฐานได้เพราะเราไม่รู้นะครับ ว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้น แต่ในต่างประเทศประเทศที่เจริญกันนะครับ นะ พลเมืองดีเขาจะบอกกล่าวให้หมด เขาสังเกตดูแล้วไอ้บ้านนี้เป็นยังไง มีพฤติกรรมจะค้ายาเสพติดนะเขากล้านะที่จะไปแจ้งกับ ไปบอกกับตำรวจว่าบ้านนี้นะค้ายาเสพติดนะเข้าไปช่วย ตรวจสอบด้วย นะครับหรือเขาเห็นเหตุการณ์การกระทำความผิดการปล้นกันนะครับการฆ่ากันนะ อย่านึกว่าเขาไม่กล้านะเขาไปเป็นพยานให้ตำรวจหมดนะครับในการที่จะชี้ตัวคนร้ายในการที่จะแจ้งรายละเอียดอะไรต่างๆให้ตำรวจ นะ แต่อย่างประเทศไทยเราเนี่ย ไม่อยากยุ่งนะครับ นะ ไม่อยากยุ่งเดี๋ยวเกิดปัญหากลัวอะไรต่างๆเหล่านั้นนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของตัวเองอะโอเคเอาไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าเรื่องของอื่นก็ไม่อยากยุ่งนะครับมันก็ทำให้บ้านเมืองเนี่ยมันไม่สงบเรียบร้อยนะครับ การที่มีคนที่จะมาแจ้งเบาะแสให้กับ ตำรวจหรือข้าราชการกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับ นะมันเป็นเรื่องที่ดีนะ ผมอยากให้ประเทศไทยก้าวไปถึงสู่จุดนั้นได้ด้วยนะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไอ้มาเฟียจีนอะไรเนี่ยถ้าคุณชูวิทย์ไม่ไปบอกกล่าวนะ จริงๆผมว่าเชื่อว่าตำรวจจะไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำไปนะครับเพราะตำรวจมีภาระหน้าที่เยอะแยะนี่ทำเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรต่างๆนะครับ นะไม่มีเวลาหรือไม่มีโอกาสที่จะมาจับเรื่องหนึ่งเรื่องใดโดยเฉพาะและเมื่อ มีคนนะครับที่มาแจ้งเบาะแสนะครับให้กับตำรวจเรานะครับ ผมในฐานะอดีตตำรวจนะ อดีตผู้จัดการตำรวจแห่งชาติก็ต้องขอขอบคุณคุณชูวิทย์ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับและอยากให้พี่น้องประชาชนนะ เลิกกลัว เลิกกลัวเจ็บเลิกกลัวตายนะครับเลิกกลัวความ ไม่ดีงามนะครับ เอาตัวผมเองไม่เห็นมันเคยตายสักทีนะ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเยอะแยะมันไม่ตายนะครับแล้วพี่น้องประชาชนจะมากลัวตายไปทำไมนะครับช่วยกันนะครับร่วมมือร่วมใจกันนะฮะช่วยปราบคนพาลแล้วก็อภิบาลคนดีบ้านเมืองจะสงบเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับขอบคุณมากนะขอบคุณมาก